สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้นะน้อยก็จะพาพี่พาน้องเฮามาตามต่อหวยแม่ตะเคียนคู่เนาะพี่น้อง แม่ตะเคียนคู่นี่ก็อยู่วัดศาลเจ้าเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ตรงๆเนาะพี่น้องได้ได้ตรงๆได้สามตัวตรงเนาะพี่น้องน้องสาวเพิ่นได้มาเนาะพี่น้องงวดนี้น้าน้อยก็มาตามต่อให้พี่ให้น้องเฮาเพื่อทุกคนเฮาจะมีโชคมีลาภกะ ตาไผตามันเนาะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแอดก็เห็นโตนั่น พี่น้องเฮาจะเห็นโตใดกะเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ขึ้นกับดวงไผดวงมันเนาะเฮากะเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้เนาะ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ